สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่คันนะครับในเกม Haunted Castle นะครับวันนี้พี่ก็จะมีเทคนิคลับชนิดหนึ่งนะครับในการฆ่า monster นะครับโดยที่เราไม่ต้องสร้างป้อมนะครับอันนี้พี่ก็เพิ่ง ได้หาวิธีนี้มาเมื่อไม่นานนี่เองนะครับมันเกิดจากว่าแบบเนี่ยบางทีใช่ไหมจะเจอเฟสเวลาเราเล่นไปจนถึงด่าน60เนี่ยมันจะมีว่า เอาชนะด้วยการไม่สร้าง turret เลยแต่มันก็จะมีเฟสแถมมาแม่งฆ่า monster อย่างเงี้ย ถ้าถามจะทำยังไงให้มันเสร็จทีเดียวเราก็มีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยทำไง อันดับแรกนะครับสำคัญว่าในบ้านเรามันต้องมีช่องว่างอย่างน้อยประมาณ13ช่องนะครับ ถามว่าทำไมต้อง13ช่องเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเรามาดูกัน แต่รู้สึกอัปเดตใหม่มันดีขึ้นนะแม่งปรับให้มาแบบวิ่งพร้อมกันเหมือนเดิมนะตอนแรกแม่งกวนส้นตีนใช่ไหม ให้ NPC วิ่งก่อนแม่งบางทีเราแบบไอ้เหี้ยแม่งวิ่งไปเจอแบบที่มันนอนแล้วนี่ซวยเลยไม่ต้องเสียเวลามานั่งหาเนี่ยกลับเป็นเหมือนเดิมโดนคนด่าเยอะมั้ง อัปเดตส้นตีนมากแบบแม่ง ให้แม่ง NPC วิ่งเข้าบ้านก่อน อันนี้ครับมี item key อยู่ตัวหนึ่งพอดีเลยเว้ย ทำไมวิใช้ลาเว่นก็เพราะว่าเนี่ยบางทีเห็นไหมบางทีมันได้ของไม่ดีอย่างน้อยเรามีตังเด้งตังมันก็จะขึ้นไวหน่อย แต่อันนี้ปกติพี่จะไว้กันใช่ไหมอันนี้กูจะไม่กันแหละกูฆ่าแม่ง มันไส้เดี๋ยว ดูก่อนมีใครแม่งเดี้ยงเปล่าวะ เอามันห้ามกูสร้าง turret นี่หว่าใช่ไหม แล้วมึงให้ turret กูมันเนี่ยนะ บางที quest มันก็กวนส้นตีนผู้เล่นเนี่ย ห้ามสร้าง turret แต่เสือกให้ turret มาแล้วให้กูพูดไงวะเนี่ย ครุย นี่เดี๋ยวนะ กูก็งงทำไมอยู่ดี ลืมไปกูขายไอ้นี่ทิ้งนี่หว่า ไอ้ตัวนั้นเราจะไม่ได้ใช้นะเพราะเรา เดี๋ยวนะแป๊บนึง ให้กูเคลียร์งานสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มีคนตุยแล้วเว้ย เฮ้ย แต่รำคาญนี่จริงไหม บังกูจังเว้ย มีใครตุยเย่อีกไหม เย้ ยังไม่มีนะครับ เราก็อัพของเราไป เนี่ยบางทีมันกระตุกที่ไหนเดียว ตุกพ่อบึ้ม ตีกูไหมกูวะ สบายสบาย ดูก่อนมีคนตุยบ้างยังมีไก่ตุยแล้วเว้ย คนตุยไปสอง โอเค เดี๋ยวสักพักมันจะมี3 4 5ตามมาเชื่อพี่ไหม ตี ไก่ตายไหมยังอยู่รอดเว้ย แต่พี่จะเริ่มทำการแม่งโต้กลับแหละ มาเริ่มสร้างมา สังเกตนะครับจะเห็นว่าพี่สร้างอะไรใช่ไหมครับมันคือกระเทียมไงครับ ซึ่งเดี๋ยวกูจะสร้างเพิ่มเข้าไปอีก ให้แม่งบ้านแตกสลายขาดกันข้างเอาเฮ้ยเหี้ยประตู ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับกูเลยเนี่ย เดี๋ยวนะปัก พี่จะสร้างกระเทียมประมาณ13อันนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันจะเกิดอะไรขึ้น บอกเดี๋ยวจะมี monster ล้มแบบงงๆ ให้กงกงกันเลยทีเดียว เอาละครับกระเทียมพี่สร้างกี่อันแล้ววันนี้ โอเคสังเกตนะครับ มันดีต่างจาก Haunted Dome ที่คือกระเทียมจะคล้ายๆกับรั้วหนามแต่อันเนี้ยกระเทียมมันสร้างได้ไม่อั้นไง ซึ่งพี่ก็เลยอิงไอเดียว่ามันลดเลือด 1% ใช่ไหมแต่กูไม่สร้างหลายอันดูดิมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมันจะมีคนล้มตึ้ง แบบงงๆกันเลยทีเดียว จะมีคนตุยอีกหนึ่งเรียบร้อย มาดูคนล้มตึ้งกันดีกว่า เอาละครับใช้งานได้แหละกระเทียม13อัน อยู่แน่ๆ ดูนี่มีใครจะตุยไหมเนี่ยยังไม่ตุย มาดูกันเดี๋ยวมาดูคนตีบ้านพี่นะครับมีนอนไปหนึ่งศพแล้วนะครับ ถามเพราะอะไรครับมันลดเลือดถึง 13% ไง ถามว่าลดแรงไหมแรงเฮ่ๆเลยครับ มีคนตุยบ้างยังไม่ไกลแล้วเว้ยอีกหนึ่งมา ใครมันตีบ้านกูดับหมดอ่ะ นี่ไงมาดูกัน มีดับอีกหนึ่งครับ <laughs> นี่แหละครับเทคนิคกระเทียม13เม็ด หลอนที่หายเอาอยู่สาเหตุว่าทำไมมันถึงฆ่าได้เพราะว่าปกติอะ กระเทียมมันลดเรื่อยก็จริงแต่ถึงลดปริมาณหนึ่ง มันก็จะวิ่งหนีใช่ป่ะล่ะแต่ถ้าเราทำลดจนแบบว่า ก่อนที่มันจะวิ่งหนีได้อะมันก็จบไง คือมันจบจริงๆนั่นแหละไม่เชื่อเดี๋ยวดูอ่ะ คนมาตีบ้านกูหลับหมดอ่ะ มาดูชึบชึบชึบ ตาก <laughs> นอน เขาเรียกอยู่ดีๆก็วูบ อยู่ดีๆก็มีคนวูบแบบไม่ทราบสาเหตุนะครับวูบกันรัวๆเลย โดยที่พี่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยกระเทียม13เม็ด มันเป็นปริมาณที่พอดีไง คือ ปกติเวลา monster พวกนี้เลือดมันลดถึงระดับหนึ่งใช่ไหมมันจะวิ่งหนีไงแต่อันเนี้ยมันคือระดับมันพอดีไงก่อนที่มันจะหนีไงมันก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไม มันถึงตายคาป้อมไปเลย อะไรแม่ เดี๋ยวแป๊บนึง บอกแป๊บนึงเดี๋ยวทำธุระอยู่
จากบ้านหลังเดิมที่อยู่เนี่ยแล้วก็มันมีจุดที่ผิดอะค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ปรับแก้ตาม
วุ่นวายแล้วกัน
เราว่าแบบว่าเฮ้ย
ใช่ปะ
ดีขึ้นจริงมันโอเค
ก็เห็นไหมครับก็จะประมาณนี้นะครับก็เนี่ยครับเทคนิคการฆ่าด้วยกระเทียม13เม็ด
แก้
เอาอยู่เลยทีเดียว
คือมันก็ไม่เต็มร้อยตาม
เนี่ยบางทีมันจะเป็นอย่างนี้
เนาะจนมาวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ซื้อบ้าน
อัดอยู่แม่งก็ หาอะไรแม่งวุ่นกับกูทั้ง
ก็เชิญอาจารย์มาดามนะคะมาดู
ปวดเหตุเดียว
แล้วประตูห้องน้ำ
ก็น่าจะจบกันไปแล้วครับกับคลิปการสอนการ
ผลักไว้ตรงนี้นะคะ
ฆ่า monster ด้วยการไม่สร้างป้อมนะครับก็คือเราใช้แค่กระเทียม13เม็ดก็จะเห็นเลยนะครับฟาดเป้งนอนเองเลย โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันด้วย ผ่านแบบง่ายๆเลย ไม่ต้องมานั่งสร้างป้อมกันใช้เวลากับ10นาทีไม่จำเป็นเลย ก็สามารถเอานำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ พี่หายครับ